โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Soul Land Reloaded อีกเช่นเคย อันนี้เป็นเซิร์ฟไต้หวันนะ เซิร์ฟไต้หวันได้มีตัวละครคลาส Triple S ตัวใหม่เข้ามานะครับผม ก็จะเป็นตัวอะไรนั้นผมบอกชื่อไว้ก่อนดีกว่า ก็คือ เออตัวไททันหรือว่าไททันนะครับ เพื่อนๆเนี่ย เดาออกหรือเปล่าว่าเป็นตัวละครตัวไหนนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้มี spoil นะ spoil ตั้งแต่ปกคลิปแล้วครับ <laughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าเป็นตัวละครตัวอะไร ตัวละครที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็นคลาส Triple S นะ เป็นตัวละคร ไททันหรือว่าไททันนะครับ เป็นในส่วนของเออร์หมิงนะครับ หรือว่ามหาวานรยักษ์ร่างคนนั่นเองนะครับผมนี่เลยก็ เขาเป็นคลาส Triple S นะ แล้วก็จะมีในส่วนของต้าหมิงใช่ไหมต้าหมิงที่เป็น Double S นะ นี่เลย เป็น Double S นี่ เออผมจำชื่อไม่ได้ละชื่อหนูเทียนหรือว่าหนิวเทียนนี่แหละ ในส่วนของสองคนเนี้ย เดี๋ยวก็ ต้องเป็นเออกลายเป็นวงแหวนให้กับ คอนเฮาเทียนนะครับ เป็นวงแหวนแสนปีให้กับคอนเฮาเทียน ไม่รู้ว่าอนิเมะตอนนี้ไปถึงตรงไหนแล้ว เพราะว่าผมยังไม่ได้ดู เออ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะกลายเป็นวงแหวนให้กับคอนเฮาเทียนแล้ว แล้วก็ในอนาคตเนี่ยถังซานก็จะ ชุบชีวิตพวกเขาทั้งสองคนขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้ร่างกายของ มนุษย์ขึ้นมานี่เลย ก็จะมีทั้ง เออต้าหมิงแล้วก็เออหมิงนะครับ เออหมิงเนี่ยจะเท่กว่าหน่อยนะ เพราะว่าเขาเป็นคลาส Triple S นะครับผม ถ้าใครเนี่ยโหอยากจะมาลองทดสอบเล่นเนี่ย ก็ ไม่ทันแล้วครับผม เพราะว่าถ้าไปเริ่มเซิร์ฟใหม่เนี่ย ตัวละครพวกเนี้ยต้องรออีกเป็นปีเลยครับผม กว่าจะเข้ามา เออ เพราะว่าเกมเนี้ยมันเปิดมานานมากๆนะครับ ซึ่งเซิร์ฟผมเนี่ยก็ยังถือว่าห่างไกลจากเซิร์ฟแรกๆอยู่ เซิร์ฟแรกๆเนี่ยจะห่างกับเซิร์ฟผมประมาณสามเดือนนะครับผม เกมเนี้ยถ้าใครเคยดูอนิเมะตอนแบบว่าตอนแรกๆเลยที่เริ่มฉายเนี่ย จะมีในส่วนของเกมที่โฆษณาขึ้นมาก็คือเกมนี้แหละครับที่เขาโฆษณา เออ ผมก็อาจจะมีการ spoil เล็กน้อยนะครับผมสำหรับการที่มาทำคลิปสำหรับเกม Soul Land Reload นะครับผม ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนที่ เออไม่อยากฟัง spoil กันนะครับ กิจกรรมเขาก็จะมีเหมือนเดิมครับผมให้เราเติมเงิน แล้วก็ มีให้แลกเศษฟรีอยู่ครับ แต่ว่าต้องใช้ในส่วนของเพชรนะครับ นี่ใช้ในส่วนของเพชรแลกเศษนี้ปุ๊บจะได้มาส่วนห้าสิบเศษนะ ตอนนี้ผมก็ได้มาห้าสิบเศษ เออหกสิบเศษ เพราะว่ารับรายวันอีกหนึ่งอีกสิบเศษนะครับ เป็นหกสิบเศษ แล้วก็จะมีกล่อง Triple S เก่าให้เราซื้อด้วยนะครับ อันนี้ตามจริงผมไม่ต้องซื้อก็ได้เพราะว่าผมมีตัวละครครบแล้ว ผมซื้อแค่ Double S บวกแล้วก็ Double S นะ ที่ตัวละครผมยังไม่ครบนะครับ เขาจะมีให้เราแลกด้วยครับ อันนี้แลกใช้ห้าสิบเพชรกับ เออสมุดสีชมพูห้าเล่ม เราจะแลกได้ทั้งหมดสามสิบเศษนะ รวมแล้วเนี่ยกิจกรรมเนี้ยเราจะได้ทั้งหมดเก้าสิบเศษ สายฟรีเนี่ยต้องรออีก วนมาอีกรอบนึงครับผมให้เขาเปิดให้แลกเศษอีกรอบนึง ถึงเราจะได้หนึ่งตัวนะครับผม นี่ก็ skill ผมยังไม่ได้แปลนะ เพราะว่าผมยังไม่มีเวลาแปลเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเออ skill คร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่ามีหน้าตาเป็นยังไงบ้างเนาะ skill นี้ครับผมก็จะมีในส่วนของ ต้าหมิง เอ้ยไม่ใช่ต้าหมิง เออหมิงร่างคน เออหมิงร่างคน แล้วก็จะมีเป็น โหลเกาเนาะโหลเกา อีกตัวหนึ่งเนี่ย อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัว ลิงก์กับเขาเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะเป็น ต้าหมิงในอนาคตหรือเปล่า ต้าหมิงร่างคนนะครับ อย่าจำสับสนนะ เออ เดี๋ยวผมก็สับสนไปด้วยเลย เพราะว่าเออหมิง เออหมิงคือ มหาวานอน ต้าหมิงคือวัวอสรพิษนะครับ เออ ตอนนี้มียังมีแค่เออหมิงที่เป็น คลาส triple S เนาะ ต้าหมิงมีแค่ double S นะครับ ก็ต้องรอกันต่อไปนะ นี่เลยสำหรับตรงนี้ skin นะครับ skin ยังไม่มีนะ skin ยังไม่มีตรงนี้นะ skin ยังไม่มี โห skill ของเขาเนี่ยเรียกได้ว่ามีเยอะมากครับผม มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ skill ครับผม ถ้าไม่รวม skill นี้ด้วยก็เป็นแค่เก้า skill ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบ น่าจะโหดมากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นคลาส triple S เนาะ นี่เลย ตอนนี้ตัวละครทั้งหมดเนี่ยก็ มีเยอะแยะมากมาย คลาส triple S เซิร์ฟผมเนี่ย ถ้ารวมเออร์หมิงไว้ด้วยก็เป็นห้าตัวนะครับ นี่เลย ตัวละครที่ผมยังขาดอยู่ก็มีเนี่ย เออร์หมิงที่เข้ามาใหม่ แล้วก็ มีถังห้าว double S บวก โอ้โห ถังห้าว double S double S บวกเนี่ยเป็นตัวละครตัวแรกเลยเนาะที่เข้ามานะครับผมสำหรับคลาส double S บวกเนี่ย แต่ว่าแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ไง เพราะว่าตอนนั้นผมไม่ได้เล่น เออ มันก็เลยไม่มี แล้วก็เฉินเซนผมก็ไม่มี พยายามเก็บกล่องอยู่นะ เกมนี้เป็นเหมือนกับเกมที่เราเอาไว้สะสมตัวละครซะมากกว่านะครับ ถ้าถ้าใครจะเล่นเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ระบบเนี่ย โอ้โห ดูดิ ดูระบบ โอ้โห เยอะมากๆ ใครจะไปเล่นหมด <laughs> ไม่มีเวลาเล่นถึงขนาดนั้นนะครับผม ระบบเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าจะเล่นเนี่ยก็ต้องเล่นจริงจังเนาะ แต่ว่าส่วนตัวผมเล่นถังซาน สาม ดี จริงจังนะ เกมนี้ก็เลยแบบเป็นเกมที่แบบเอาไว้สะสมตัวละครนะ ถ้าใครจะเล่นก็มาเล่นได้นะครับ แต่ว่าต้องไปเริ่มใหม่นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปใน Play Store นะครับ Soul Land Reload นะ ก็จะเป็นเซิร์ฟในส่วนของ Global เนาะที่มีภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนเซิร์ฟไต้หวันที่ผมเล่นอยู่ เพื่อนๆไม่สามารถโหลดได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันขึ้นว่าไม่รองรับในประเทศของคุณเนาะ ต้องไปมุดโหลดเอานะครับผม โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่มีในส่วนของ เออหมิงร่างคนมาแล้วก็อย่าลืมมาเล่นด้วยนะครับผม ให้เราเนี่ยไปเล่นตรงนี้ด้วย นี่ ไปกดกวาดล้างครับ อ่ะ อย่าลืมไปกดกวาดล้างตรงนี้นะ เพราะว่าเราต้องเอาสมุดสีสีเนี้ย สีม่วงมา แลกของนะครับ แลกเป็นเศษนะ ถ้าไม่แลกก็คือแบบเราจะเสียเศษไปสามสิบเศษเลยนะครับ ถือว่า เยอะมากๆเลยนะสามสิบเศษนะ เดี๋ยวผมก็ต้องไปเล่นบ้างแล้วนะ เพราะว่า เดี๋ยวลืมครับผม ครั้งที่แล้วผมก็แลกไม่ครบนะ เออ ครั้งที่แล้วแลกไม่ครบในส่วนของ ในส่วนของตัวไหนอะ โหลเกาอะเออ ผมก็แลกไม่ครบ <laughs> ต้องไปรอวนมาอีกรอบหนึ่งเลย เออ มันก็เสียเวลาเนาะสำหรับการที่เราจะได้ตัวมาเก็บสะสมไว้เนาะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ